ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง พาม่วนนะครับเนาะ เอามื้อนี้แอดมินพาเดินทางมา ตามต่อแนวทางสำนักสงฆ์โพธิ์พระนะครับเด้อ มาเบิ่งบรรยากาศนำกันสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ หลวงปู่เพิ่นกำลังสิสร้างเฮ็ดศาลานะครับเนาะ ก็มาตามต่อแนวทางสำหรับงวดนี้ครับผม ว่าปู่เพิ่นสิมีแนวทางอิหยังให้สำหรับงวดนี้ ได้ยินข่าวว่ามั่นใจคักเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับงวดนี้ครับผมเนาะ บรรยากาศก็คือฝนตกเนาะ เอารอติดตามนำกันล่ะ เดี๋ยวนี้หาแนวทางมาฝากด้วยครับ เอา ศาลาเพิ่นก็กำลังเฮ็ดครับผมเนาะ กำลังตกแต่ง กำลังนะครับเนาะ เอา ผู้ใดมีโชคมีลาภก็นะครับเนาะ ก็อย่าลืมพี่น้องเด้อ เดี๋ยวแอดมินจะพามาเบิ่งว่าสิมีตัวดี ตัวเด็ด ตัวดัง ตัวใดสำหรับงวดนี้นะครับเนาะ รอเบิ่งไปนำกันครับผม
เอาเลขของความหมาย เฮาสิจับเอาเลขตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวหนึ่ง ตัวสำคัญเนี่ยจับรวมลงมากัน ใส่ มันมาแยกตัวนี้เป็น 5 7 2 มันสิเอาซับกันได้บ่ เลขห้องเนี่ยมันตัวนี้มันตัวเดียวกันหลายนี่ แสดงว่าตัวเป็น 4 7 2 ในระหว่างสองตัวเนี่ย ตัวใดเฮาสิหนักตัวใดนี่
ครับผม
ระหว่างสองตัวสิหนักตัวใด
มีตัวใดก็ครับ ตัวใดเนี่ย
แต่ว่านี่ 728
728
ตัวที่ถอดมาเป็นตัวสำคัญกว่ากันวันเถาะ เพราะอันนี้มันก็มีอยู่แล้ว ตัวนี้มันก็อยู่ใน ได้ละ คลายได้ละ ตัวนี้อันเดียวกันนี่แหละ ตัวนี้มันออกจากนี้นะ สามตัวออกจากนี้ วันนี้ เฮาสิทิมบ่ได้เลขสองหางนี่ก็ทิมบ่ได้กันไว้ในจักน้อยก็ดี920 816เพิ่นเอาให้61ว่าแต่เพิ่นเอาเป็น61เป็น61เสาใส่เพิ่นว่า วันนี้ แต่เฮาเพิ่นมัก 3แต่กลับกันได้กลับกันได้เลขเด้อเพราะว่าเฮา อาจสิซื้อตรงไรกับบางทีเฮามันเป็นตัวกลับจังซี่จังซี่อาจารย์มันเป็น73ได้37ในวันอะไร4 4 3 7 7 3 4มันเป็นมันก็แต้มเดียวกันนึงเดียวเลยอันนึงเป็น4อันนึงเป็น3เนาะอันบ่
ครับ
เฮาสิ แต่ว่าเฮาเห็น เขาถ่ายทอดออกมาพอเอาเตาออกมา เขาในโทรทัศน์เขาว่าเห็นเลข0กับเลขเก้าว่าซั่นซุมหนึ่ง แต่เขาเห็นเลข3มากกลางเลย
ปูเห็นสาม
อยู่ในโทรทัศน์ดิ
รับชมทีวี
อยู่เขาถ่ายทอดออกมาอยู่ในเตาเลยนะ
อยู่ในเตา
ตะขาบในตะขาบเอ้ยเรียกว่าตะภาพ
ตะภาพน้ำ
ตะภาพน้ำมัน
โอ้
เราเห็น3ตัวเดียวเขาได้เอา3ใส่สินี่เพราะเห็น3งามผลเห็น3ตัวเดียวเนาะ
โอ้ปูมองไปมันเป็นเลขสามเนาะ
3มากลางงามๆเนาะเขาเจ้าว่าเห็นเนี่ย ถ่ายทอดออกจากโทรทัศน์นี่
ครับผม
เจ้ามันเอียงกันบวนไฟใหม่เอียงเนี่ยหรอ
อืม
เตามันแบบว่าเตาตายแล้ว เจ้าได้ถ่ายทอดออกมาให้คนเบิง เฮาสิตัวสำคัญเฮาก็สิว่า คันเลขบ่ติด7ก็ติด8นะ
7กับ8
5พอดีเฮาจะสิ ทิมตัวนี้บ่ได้ คันตัวสำคัญมากก็เอาจังสี่ เพราะเฮามักหาเด้ มักหา คันเลขเขาเจ้าคือมา4จังซี่ เขาเจ้าวงให้74 074แต่ว่าเฮาได้80 90คือบ่ต้องถิ่มมีไสซื้อหมดลอตเตอรี่
80 90
80 90เนาะปู คักที่แน่แต่ปู
ลอตเตอรี่ ปิดเมืองซื้อเลย
หาเอาเลยเมื่อเท่าไหร่ไม่โทษรัดซื้อแล้ว คือยางมันพลาด คือ07แม่นบ่เออ แต่ว่าเฮา ก็จังเสียวเก้าใส่ไปเพิ่นบอกตัวเดียวนี่
หืม
เพิ่นบอกตัวเดียวเพราะว่าเฮาไปยืนใน พระธาตุใหญ่สูง
นิมิตบ่ครับเจ้าค่ะปู
คือนิมิตนะครับเนาะ
ธาตุใหญ่บนธรรมดาธาตุคือธาตุว่ามันใหญ่ก็อยู่เนปาลพุ่นดิ
โอ้
สูง
ในฝันน่ะเต้
เฮาไปยืนอยู่ทางในพุ่นแล้วเขาไปบนกันเลี้ยงโศกเลี้ยงหยังทุกแนวเฮา
เขาจะ
แสดงไปหอขึ้นหอลงกดบาน อยู่ในนั่น
โอ้
เพิ่นว่า80ตัวเดียว
เพิ่นบอก
เพิ่นว่าแล้วบัดนี้มันพระธาตุใหญ่มันเป็นเก้าได้เด้เห็นบ่
โอ้
เอามา
ตามที่จริงก็คือ ปู่เห็นในนิมิตฝันนี่คือ 80
80 ที่มัน
แต่ว่า
มันธาตุมันใหญ่สูง ย่านเป็นเก้าจังซี่นะ
โอ้ อยู่สูงก็เลยขึ้นแต้มหนึ่ง
แต่ไม่ซื้อกงรถ ย่านบ่ถือ
8008 นี่คือเพิ่นบอกตัวเดียว 80 ตัวเดียว
80
เอา 8008 เก้านี่มันเป็นธาตุใหญ่มันสูงเด้
ก็เลยนั่นติครับ
มันสิเป็นเลขบนหรือเลขล่าง คันเลขล่างเอาหา อ้นเลขบนเอาหาใส่ได้เอาก็
คันมันสามตัวก็คือเอาหาใส่
เดี๋ยวอันนี้มันบ่งาม เขียนบ่งามปานใด เขียนบ่งามปานนี้กัน
คือไปนิมิตฝันเนาะปู่เนาะ ไปเห็นเลขอยู่อัน
เก้า
ธาตุ
สาม
พระธาตุ
เจ็ด
ตัวนี้ปู่
ห้า อ๋อ นี่ก็ออกงามอยู่ตัว 37 เนาะ 37
สิบ่แดงจริงๆ เห็นชัดอยู่บ่ซั่นดอก
72 เดี๋ยวตัวสี่
คืออันนี้คือสามตัว
72 สาม
เนาะปู่เนาะ
สามตัวเพิ่นว่าเอาหามาใส่
เป็นเลขสูตรปู่บ่นี่ อันที่มานี่ครับ
ที่มา ที่มันเป็นเลข 80 นี่ คันมันเป็นสุว่า มันเป็นเลขไอ้ ถ้ามันเป็นเลขบนนี่นะ เฮาเอาสาม เอาหามาใส่ เพราะว่าเฮามั่นใจหานะ 90 ที่จริงมันเป็น 80
ตามที่จริงเนาะ
เฮา
ปู่เฮ็ดเป็นซั่น
คือตัววงไว้ คือเฮาเห็น บ่แม่นเห็นน่ะ ได้ยินเพิ่นว่า 80
ได้ยิน เข้าแว่วเข้าหู
80 แต่ว่าเฮาว่ามันธาตุใหญ่มันก็อาจสิเป็นเก้าได้จังซี้นะ
โอ้ ขึ้น
ถ้าเป็นบนเฮาก็เอาหาใส่
โอ้ เอาหาใส่
เนี่ย คันมันเป็นบนเด้เนี่ย แต่ว่าเฮาเอาสำคัญ เอากันไว้สามตัวนี้ซะไป คันสิขึ้นลงเนาะ
แล้วเป็นจั่งเป็น 07 สิบ่เป็น 70
เพื่อลง
เอาจากแล้ว แล้วแต่กรณีมันแล้ว
โอ้
มันต้องกลับดิ
เพราะเขาเจ้ามาสี่ มันก็เป็น 70 ได้คือกันนะว่าเนาะ หันกลับมาสี่ 70 เนาะ
ครับ
เอากับพิจารณาเอา
โอ้ ตัวนี้คือเห็นชัดเจนเลย ได้ยินชัดเจนนะเนาะปู่เนาะ 80
80 คล้ายๆ เว้าสิหนักๆ อยู่เด้ เว้าคล้ายๆ อยากให้เฮาใจใหญ่จังซี่นะ ลักษณะได้ยินเสียงน่ะ
ครับผม โอ้ ได้ยินชัดเลยเนาะปู่เนาะ
แล้วก็อยู่ธาตุใหญ่พร้อมเด้ อยู่สูงพร้อม อยู่สูงไปเก้าได้
อยู่สูง
ขึ้น เพื่อขึ้น ขึ้นลง
อืม
เอาตัวนี้ตัวหนึ่งติดห้า อันนี้ตัวนี้ติดแปด นะ
อันนี้สามตัวหน้าตามตัวหลังบอกให้ปูให้แบบไหน
ก็บ่ฮู้จักว่าสามตัวใดเฮาก็ซื้อไปเลยแหล้วเนาะ
โอ
อันนี้เฮาสิมักตะลีบ่เฮามัก
้
หยังก็แล้วแต่เฮาล่ะแนวซั่น
อืม ครับผม
แต่เฮา ก็ เพิ่นก็ว่า80นี่ละตัวเอาแต่อันนี้
ที่นี่คือ 80เนาะปูเนาะ
อันนี้ขึ้นลงซื่อเด้นี่
โอ้ กันไว้ซื่อๆโอ
กันไว้ขึ้นลงเพราะว่ามัน้เป็นธาตุใหญ่ก็ญาติเป็นเก่าอะนะ
อืมขั้นแมันอยากได้สามตัวเอาหามาใส่
คันแม่นบนเด้คันแม่นบนมัน
อ่า ครับคันเป็นบนเอาหามาใส่
เกี่ยวว่าจังซั่น
โอ้เข้าใจแล้ว
วันนี้ตัวเลขตัวนี้มันปล่อยแต่โดนแล้วล่ะแต่ แล้วเฮาก็สิทิ่มบ่ได้เอากันไว้แน่
เอามาตรใส่ปูเนี่ยไป
เลขงวดก่อนพุ่นตัวนี้เลขงวดก่อน
920
920กับไอ้อันนี้ว่าเลขอันนี้เป็นเลขรถแล้วนี่เด้อ816นะแต่ว่าเอา61เพราะว่ามันบ่ทันออกตัวอื่นมันออกมาหมดแล้วสามคัน
อืม ครับครับผม
เดียวคันอยู่คันเดียวบ่ทันออก
เดี๋ยวโอ้
ช่วงนี้วันน่ะช่วงก่อนมันก็ออกมาแล้วล่ะ
เหลือ
เหลือ16นี่บ่ทันออก
61
คิดเป็น61เพราะเด็กมันเป็น7816นะแต่ว่าเขาเอาซับขึ้นมาไหม
ครับผม
เพราะว่าก็บ่ได้มั่นใจหรอกเพราะว่าเห็นมันออกแต่เก่ามันเคยออกเลขคันออกรถคันหนึ่งมันออกไล่กันมาเลยมันก็วันนี้มันไล่กั้น
โอ
มาแล้วงวดว่าหันสามคันรวดเลยที่ในบ้าน
ครับผม
แต่ปกติมันสิออกคันนี้แล้วออกคันนั้นบัดนี้มันออกพร้อมกันเลย จัง97จังสี่ก็อยู่คันรถเก๋งเงินบ่
แม่นปูมี
จังโลกมันคันรถ เนี่ยก่อนรถปิกอัพหัน ก็สามตัวอยู่หัน
ครับผม
มันได้ควบกันเลยหมดทั้งสามคัน หมดบางหันบ้านนี้คันนี้บ่ท่านออกวันออกแต่โดนแล้วอัน61อ่ะเนาะ
ครับ อืมโอ้
นี่
วัน
หก
61 61 อืม
มันโดออกแต่โดนแล้ววันนี้ฮะมันมาเกี่ยวพันออกอีกบ่
หามันใหม่อีกเนาะปู
เนี่ยเพราะว่ามันเคยออกเลขออกเทียนึงแล้วมันในรถคันในวัดนี่มันออกไล่กันไปเลยสินะ มันนั่นเลขมันเลขท้ายมัน7เนี่ย7816แต่ว่าเฮาซับมันเป็น61
ครับผม
แต่ที่แน่แล้วให้คือ เลขตัวนี้กับเลขตัวนี้ละเนี่ยละเอาว่า เนี่ยไป สามหางนี่ละไป
อืม
คันเลขมา
มั่นใจนะครับเนาะตัวนี้เนาะ
สามหางนี่
ก็คือ
คันเลขสองตัวก็สามหางนี่คือกัน
572เนาะปูนี่572 572แล้วก็472 แล้วก็728
นี่แหละ
ครับผม
ว่าเลขเข้ามันมา ยังเสือมันตกคู่มันที่มากมัน3 กับ 7บางทีก็มาตรงเลย
อืม
นี่ก็ยังว่าเอาลงมานี่แล้ว จัง6 3 7มันก็มีอยู่นี่แหละใช่ป่ะ โอ้พี่เนาะอันนี้ก็มีเนาะบ่เอาเนาะตัดออกเนาะ
ครับผม เอาเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ
เน้นๆค่ะ
ก็คือปูเพิ่นนิมิตฝันในสั่นละอาจเป็นตัวกันเพิ่นซื้อดอกเนาะตัวที่เนี่ยสำคัญก็คือ เข้าหูเลยแวบเข้ามาเลยคือ80
80 ค่ะ
โคโลเลยเนาะครับเนาะ เอาเลยหา
มันเห็นว่าเป็นเจดีย์ใหญ่ก็ได้เอาเก่ามาใส่
ว่าจังไดก็ครับฝันนิมิตฝันว่าจังไดก็
มัน หอไปยังไงล่ะมันหอเขาว่าหอต้องขึ้นลงลงไปถึงปนเนาะ
โอ้คือฝันว่า
ลงมา
ลอยอยู่ข้างฟ้าจังซี่บ่ครับ
แล้วอยู่เจดีย์มันสูงลอยขึ้นลอยลงนี่นะ
โอ้ลอยขึ้นเจดีย์
ลักษณะของเขาน่ะบอกว่าสถานที่นั้นเป็นที่สถานศักดิ์สิทธิ์วันเท่าไหร่
ครับ
แล้วบัดนี้คนไปบนไปยังหลายอย่างอยู่แต่ว่าเขา
โอ้คนไปขอพร
จะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าสถานที่ใดวันเถอะใหญ่สูงว่ามันสูงก็
ครับผม
อยู่เจดีย์ของหม่องพระพุทธเจ้าตรัสรู้คุณซ้ำ
โอ้
แต่ว่ากสิในนามของพระพุทธเจ้าบ่นี่เขาก
ก็บ่รู้คือกัน
็บ่รู้คือกันมันแต่ว่าลักษณะมันใหญ่สั้นนะ
แต่หลวงพ่อ ฝันว่าลอยขึ้นลอยลงเนาะครับเนาะ
ก็เที่ยวคุยกับข้าเจ้าล่ะ
โอ
ว่าโยมมันห้ลายเด้ อยู่ทั้งลุ่มก็หลายเข้าไปอยู่เทิงเขาก็เที่ยวขึ้นแล้วลงมานะ
ครับผม
คล้ายๆว่า
ญาติโยมอยู่หลาย
หลายอยู่จุดนั้นน่ะวัน
ใส่ชุดขาวบ่ปูญาติโยม
ก็ สัมปทะ
พักไปเลย
อืม
สัมปทะมีทุกแนววันเถอะ
โอ้
คน จะเขาสิไปบนอีหยังเขาก็บ่จักว่ามันที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ครับผม
เขาก็ได้ไปอยู่นั่นโอ้เขาก็ได้ บัดเขาบัดได้ยินว่า80จังซี่นะ
แวบเข้ามาเลยนะปู โอ้80นะพี่น้องเด้อฟังเอาโคโลเลยเด้อ แต่ว่าก็ขั้นขึ้นขั้นลงมีขึ้นมีลงเพราะว่าก็สิว่ามีขึ้นมีลงก็คือ
เพิ่นหอ
เหาะลอยขึ้นลอยลงเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะก็สิวางซั่นน่ะ
โอ้เข้าใจแล้วบาดนี้มีลอยขึ้นลอยลงลอยขึ้นทั้งเจดีย์แน่ลอยลงมาหาญาติโยมพี่น้อง
ญาติโยมนั่นล่ะ
ที่มาขอพร เนาะครับเนาะ
มันคนหลายกลุ่มเขาก็ต้องประสานกันลักษณะอังสินะ
ครับผม
จักสิว่าก็ภายในตามลักษณะมันบันตอนนั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าจักแม่นสถานที่ ใส่บ่ฮู้จักเพราะมันเป็นเพียงนิมิต
ครับผมโอ้เข้าใจแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย กระจ่างแจ้งแล้ว
เอาที่ว่าถ้ากันแม่นเด็กล่างเขาก็ตัดหาออก
ครับผม
คันแม่นว่าบนเขาก็เอาหาใส่
น่า
เพราะเขา
มันก็มีซ้ำนี้นะครับเนาะ ถ้าเป็นอย่างได้สามตัวหามาใส่ข้างหน้า
เท่านั้นแหละ
เข้าใจแล้วครับ
กำลังส่งวิดีโอไป
โอ้นะครับเนาะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม นะครับเนาะ
เวลาก็สำคัญเนี่ย ผู้เกี่ยวของ
นะครับเนาะ
ประจำเรื่องผมน่ะ
ตามนั้นครับ สำหรับแนวทางที่หลวงปู่เพิ่นให้มานะครับเด้อ เอา 80 นะครับเนาะ ลอยขึ้นลอยลง 80 90 ขึ้น ว่าคือขึ้นเทิงเจดีย์ ลอยลงมากะเป็น 07 70 มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเนาะ เลขทุกตัวมีโอกาสมาแล้วครับเนาะ เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวแอดมินจะพาไปต่อนะครับเนาะ เดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้นะครับเนาะ
ไปมื้อนี้มันภูมิเพิ่นเป็น